เอาละครับมาต่อเลยดีกว่ากับ Zenless Zone Zero นะฮะ ว้าว Coming soon ไปครับ กดปุ่มนำทาง โอเคฮะเรามาลุยภารกิจกันต่อดีกว่านะฮะ ภารกิจใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับมาเจ้านาย <coughs> เฟรี่นะฮะ ตรวจพบคำขอเร่งด่วนสถานที่เป้าหมายพื้นที่ที่เสี่ยงสูง Dead End Hollow นะฮะ สถานการณ์ฉุกเฉินฉันจะคำนวณตำแหน่งรถไฟที่กำลังสำรวจแบบเรียลไทม์ แนะนำให้ทำประกันชีวิตเพิ่ม1ฉบับก่อนออกเดินทางโอ้โหอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอ นะฮะ ประกันจะรับเหรอเนี่ย <laughs> ถ้ามันอันตรายขนาดนั้นนะฮะ โอเค unlock เหรอ เฮ้ยนี่อะไรนะฮะ เอาน้องแบงโบไปด้วยนะฮะ อ่ะ เอาเนโกมัสไปนะฮะ ล็อกแล้วล็อกแล้วเป็นเนโกมัสนะฮะที่จะร่วมสู้ไปกับเรานะฮะ เดี๋ยวผมเช็คก่อนภาพและเสียงนะฮะ เดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดนะฮะโอเคไปลุยฮะ กับเนโกมัสนะฮะเนโกมัส เนโกมาตะ ชื่ออะไร นี่ขอเรียกเนโกะนะน้องเนโกะเป็นแมวอะเนโกะแปลว่าแมวเหมียว ว้า ไปครับ
Hello?
ฮัลโหล
Belle,
เบล
Nekomata, can you hear me?
เนโกมาตะเนโกมาตะนะได้ยินเปล่า
Loud and clear.
ได้ยิน เจ๋งจังเพิ่งเคย
This is cool.
เห็น Proxy
I've never seen a proxy who was able to communicate in a hollow.
Pixie นะ ครับที่สามารถติดต่อสื่อสาร
Wonder Nicole says you're the best in New Eridu.
ในฮอนโล ได้เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยมีหน้านิโคถึงพูดว่าพวกคุณเป็นพิกซี่ที่เจ๋งที่สุดในนิวอาริดู
Thank you for your recognition.
ขอบคุณที่ ชมต่อจากนี้
It's time to implement our plan and intercept the train.
ต้องเริ่ม แผนการหยุด รถไฟแล้ว
Before that, though, let's review the essentials.
ก่อนที่จะถึงตอนนั้น พวกเรามาทบทวนสิ่งสำคัญที่ต้องทำกันเถอะ
No problem. I've got it down pat.
ไม่มีปัญหาฉันจำได้ขึ้นใจ เลย
Our target is Vision's train carrying the explosives.
เป้าหมาย ของพวกเราคือ รถไฟที่บรรทุกระเบิด
Since it's controlled by a computer in the driverless mode, we can put obstacles in certain sections to change the train's route and force it through a tunnel.
ของ เสียงน้องดัง ไปไหม นะ ระเบิด ของวิชั่น และเนื่องจากมันเป็นแบบไร้คนขับซึ่งควบคุมโดยคอมพิวเตอร์ขอเพียงแค่มีวิธีปิดกั้นเส้นทางบางช่วง ก็สามารถเปลี่ยนแปลงเส้นทางรถไฟและบีบให้เป้าเข้าไปในอุโมงค์ได้
Then, while the train's slowing down to go through the tunnel,
และจากนั้นก็ อาศัย
I'll find a way to throw your Bangboo on top of the train!
ตอนที่ รถไฟชะลอความเร็วอยู่ในอุโมงค์ และให้ฉันหาทางโยนแบงโบ้ขึ้นไปบนหลังคารถ แล้วจากนั้นถึงตาฉันออกโรง
<laughs> Then it's my time to shine.
แล้วจากนั้นก็ถึงตาฉัน ออกโรง
That's right.
ถูกต้อง
Belle, your task is to enter the train through the vent on the roof and head to the driver's compartment to shut the train down.
หน้าที่ของ เบล เราเรียก อะไรเบลเล่ นะอะไรเบล ลี่ เบล นะฮะ
Don't worry, Fairy and I will assist you throughout the process.
ต้องแทรกตัวเข้าไป ในป ล่องด้านบนรถไฟเพื่อเข้าสู่ ตู้โดยสารแล้วไปในห้องคนขับเพื่อหยุดขบวนรถไฟ ซึ่งระหว่างนั้นทุกขั้นตอน พี่กับเฟรรี่จะคอยให้การสนับสนุนเอง เธอสบายใจได้
As for the Dead End Butcher,
ส่วน Dead End Butcher
we've yet to figure out its exact location,
เนื่องจากตอนนี้ยัง ไม่รู้ตำแหน่งที่แน่นอนของมัน
so please be careful.
คงต้องได้แค่เตือนให้พวกเธอระวังเข้าไว้แล้ว ล่ะ
Roger that.
เข้าใจแล้ว
Good luck, guys. Let's get started.
ถ้างั้น ขอให้โชคดีรีบลงมือกันเถอะ ไปครับ
Syncing info for route to the control room.
โย่แบงโบเน็กซ์ นะฮะ
Please enter here.
Great! Let's hurry up and switch the tracks now.
รีบไปเปลี่ยนขบวนรางรถไฟกันเถอะมา รับของครับ โอ้ยนี่มันฮิวนี่นาไม่น่ารีบเก็บเลย จำไว้ครับว่าเมื่อกี้คือการฮิวเลือด เด็กๆได้ไหม
Oh, come on!
<laughs> โอเค
We're obviously in a hurry!
อุ้ย จ้า จ้าโอ้โห อุ้ย อย่า เตะไปหนึ่งทีนะฮะ รวดเร็วมากครับ
You can't escape!
หลังแตกไปครับผม รวดเร็วมากผมยังมองไม่ทันเลยบอกตรง <laughs> แต่ว่าเกมนี้60 frame rate นะ
These ethereals really get in the way!
นะฮะ เคาน์เตอร์
It's gonna hit me over here!
อุ๊ยโดน วน เรียบร้อยฮะ ปาก
Watch your back.
หัวนี่นะ หมุนตัวกลางอากาศนะฮะจบอย่างสวย
All done. Keep on going.
เอาจัง ว้าว
Hollow ether activity is changing.
โอ้ โดนปิดเส้นทาง ครับ
Be careful.
Hopefully this mutation also delays the train a little.
ไปครับเลยต่อ
Wait. Why do I feel like
โอ้โดนปิดเส้นทางเรื่อยๆเลย
it's coming from nearby?
ว้าวบอส
Warning, high-risk unit detected.
ฮัลโหล
Please stay away.
บูเชอร์นะฮะ ฮัลโหลเดดบูเชอร์ เอ้ยมาแล้วมาแล้วจอเบลเลอร์เลยตัวเบลเลอร์เลยฮะแต่อย่างเท่เลย
An infamous ethereal.
อ้าวหายไปแล้ว
What an intense aura.
ที่ไร้ กาดมีแรงกดดันรุนแรงมาก โอ้ ว้าวมันไปแล้ว
We are near the control room.
ถึงบริเวณห้องควบคุมแล้ว
I can
ปลดล็อกนะฮะให้เฟรรี่ปลดล็อก
The train will pass through this area, coming from the marker.
รถไฟผ่านพื้นที่นี้จากจุดทำเครื่องหมาย
There is a decelerator device in this area.
ในพื้นที่มีอุโมงค์ ลดความเร็วแนะนำให้
Use it to slow down the train for a chance to board.
ใช้ลดความเร็วของขบวนรถไฟ
Master, use the switch to control the track.
เจ้านายสามารถใช้กลไกเปลี่ยน รางรถไฟได้
Got it. Changing tracks now.
ครับเก็บเหรียญครับเก็บเหรียญ ว้าว อ๋อนี่คือการเปลี่ยนราง
We can use this stone to weigh down the switch, ma'am. Yeah? That sound! Is the dead-end butcher back?
No, the train's coming.
No. ว้าว
Do it quick, Mia, or it'll be too late!
You can put the rubble here.
นี่อะไรเอ่ย
Master, they're the you are
ว้าว ลุยต่อฮะ ตู้รถไฟที่ถูกทิ้งร้าง พาดผ่านสะพานอย่างน่าเชื่อเหลือเชื่อ
Huh? What's this train car doing here?
เอ๊ะตู้รถไฟนี่มันยังไงกันเนี่ย พิกซี่
Proxy, are we going the right way?
นี่พวกเรามาถูกทางใช่ไหม
Nekomata, there's no problem with your route.
เอโก มาจะเส้นทางของพวก เธอไม่มีปัญหา
Judging from how the train was damaged by external forces,
หรอกดูจากความเสียหายภายนอกรถ แล้ว
it's very likely that an ethereal threw it here.
น่าจะถูกอีเทเรี ยลโยนมาตรงนี้นะ
Oh, that's some scary strength.
เหมียว พลังน่ากลัวอะไร ขนาดนี้
Your next stop is on the other side of the train car.
เป้าหมายต่อ ไปพวกเธอ
Do you think you can get across?
คือฝั่งตรงข้ามตู้ ฝั่งตรงข้ามตู้โดยสารว่ายังไง พอจะมีทาง ที่นั่นไหม
If it were just me, I could probably get across,
ถ้าแค่ฉันก็น่าจะพอผ่านไป ได้แต่ถ้าเอาแบงโบ้ไป
but not with the Bangboo.
ด้วยน่าจะไม่ไหว
And with all these sinkholes around, I don't think we could just walk around the train.
อีกอย่าง มีหลุม ลึกจากการทรุดตัวของดินเต็มไปหมด จะอ้อมไปก็ไม่น่าจะได้นะ
Excuse me?
ขอถามหน่อยได้ไหม เหมียว
Who's speaking?
ใครกำลังพูด น่ะอย่าบอกนะว่ามีเสียงของรถไฟ
Is that the train car? With a gorgeous lady voice?
แถมยังเป็นเสียงผู้หญิงที่น่ารักซะด้วย เสียง พูดหรือเปล่ารถไฟนั้น
Excuse me, Miss Train. We're in a rush here.
นี่พวกเราได้กำ
Could you please scoot aside and let us wiggle past?
ลัง รีบมาก กำลัง รีบมากช่วย อะไร ขยับให้เราผ่านไปได้ไหม ได้โปรดขอร้องล่ะ คุณ รถไฟ
Please, Miss Train.
ได้โปรดขอร้องล่ะ
Don't play along, Belle.
และนี่เธอ ตะโกนด้วยทำไมนะเนี่ย
You'll scare the girl on the other side.
อย่าไป ทำให้ผู้หญิงที่อยู่ฝั่งตรงข้ามตกใจสิ ไม่ทราบว่าพวกคุณเป็นนักสำรวจ
Excuse me. Are you investigators from the Hollow Investigative Association?
จาก IIA HIA หรือเปล่า มีอะไรให้ช่วยไหม
What's up? Can we help you with something?
Hang on a sec.
เดี๋ยวก่อน ไม่ว่าพวกเราจะเป็น
Whether we're with the association or not,
คนจาก HIA หรือ
shouldn't we find out who Miss Train is first?
เปล่า ก็ต้องรู้จัก ว่า
In this line of work, people usually introduce themselves.
คุณ รถไฟเป็นใครก่อนใช่ไหม การแนะนำตัวคือกฎพื้นฐานของงานนะ
Huh?
งั้
Is that right?
นเหรอขอโทษ
Sorry.
ฉันไม่รู้กฎนี้ ฉัน ชื่อโคลิน
My name's Corin. I work for a housekeeping company.
เป็น พนักงานของบริษัททำความสะอาด
I'm a Gemini,
เกิดราศี
RH negative blood type.
เมถุน
I like cleaning.
เลือด
My social security number is...
RH negative ชอบทำความสะอาด เลขทะเบียนพลเมือง
You don't have to cover all the details.
ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นก็ได้
Anyway,
ว่าแต่ ทำไม เธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
how come you're in a place?
There was a very dangerous ethereal nearby.
คือว่าเมื่อกี้มีอีเทเรียลที่อันตราย มากๆตัวหนึ่งผ่านมาแถวนี้
I got separated from my companions while hiding from it.
ฉันกับเพื่อนๆเลยพลัดหลงกัน ตอนที่หลงมันน่ะ
I don't have any carrot data with me.
หลบมันน่ะ
If you're investigators, then you'll know the way out of here, right?
ฉันไม่มีข้อมูล จากแครอท เลยถ้าคุณสองคนเป็นนักสำรวจ ก็น่าจะรู้เส้นทางของฮอลโลใช่ไหม
Could you please lead me out?
ได้ โปรดพาฉันไปด้วยได้ไหม
So, she's just an ordinary person lost in the Hollow.
ที่แท้ก็แค่คน ธรรมดาที่หลงทางในฮอลโล
But what the heck's a lost maid doing somewhere so dangerous?
นี่เอง ว่าแต่ทำไมคนจากบริษัททำความสะอาดถึงต้องเข้ามาในสถานที่ที่อันตรายอย่างฮอลโลด้วยล่ะ
What do you think? Should we help her?
Not unless we can somehow break through the train car to the other side.
เว้นแต่ว่าพวกเราจะสามารถทำลายตู้โดยสาร
Otherwise, to stay on time for our plan,
แล้วไป ฝั่งตรงข้าม
we'd have to turn back immediately and choose another route.
แบบนั้นถึง จะพาเธอไปด้วยได้ ไม่งั้นก็ต้องกลับไปโดยทันที ถ้าเลือกเส้นทางอีก เส้นทางหนึ่งถึงจะสามารถเดินตามแผนของเราได้ ขอโทษที่ฉันแอบได้ยินที่พวกคุณคุยกัน
Excuse me. Sorry, I was... Are you saying
ถ้าฉัน ทำให้พวกคุณไป
I can get you to the other side?
ฝั่งตรงข้าม ของตู้โดยสาร
I can come with you?
ได้ฉันก็จะติดตามคุณนักสำรวจไปได้ใช่ไหม
Yeah? You can get us through?
เธอมีวิธีพาเราไปได้เหรอ ก็ทำนองนั้น
Almost. Hang on. I'm nearly there.
รอเดี๋ยวนะขอเวลาแป๊บนะ
You wanna go underneath? That sound is unbearable!
เสียงหนวกหูใช่ไหม เฮ้ย
Watch out!
เนโกะ เฮ้ย
Are you hurt?
มาเจ็บตรงไหน อ๋อ ปรากฏไม่ใช่รถไฟสินะ เสียงเมื่อกี้ แต่เป็น ตัวละครแน่ๆ
Phew!
ว้าว
Good, my apron's okay.
ผ้ากันเปื้อน อุ้ยน่า รักนะฮะน้องเป็นเมดนะฮะ
Nice to meet you, investigators. I saw through it.
จากบริษัททำความสะอาดนะครับ ฉันผ่า รถไฟ
Nice to meet you, investigators.
สวัสดีคุณนัก สำรวจฉันผ่าออกมาแล้ว
I saw through.
ฉันผ่านออกมาแล้ว
Oh, it was this Bangboo talking to me just now.
ที่แท้คนที่คุย กับฉันเมื่อกี้เมื่อสักครู่ก็คือคุณแบงโบตัวนี้นี่เอง
I'm sorry.
ขอโทษฉันไม่ได้สงสัยใน ตัวที่เป็นแบงโบของคุณ
I didn't mean to question your identity as a Bangboo.
คิดซะว่าฉันเป็นแบงโบก็แล้วกัน
You can think of me as a Bangboo,
แต่ว่าเธอ เองก็ไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปหรอกมั้ง
but you don't exactly seem... Sorry.
ขอโทษ คือว่าขอบเขตธุรกิจของบริษัทเราค่อนข้างกว้างขวางน่ะ
Well, we work in many different fields, including the Hollow Services.
ก็เลยมีงานที่ต้อง ทำในฮอนโลด้วย
Oh, right.
โอ้ จริงสิ
You're in a hurry, aren't you?
คุณนักสำรวจกำลังรีบเดินทางอยู่ใช่ไหม
I can help, as long as you take me out of this hollow.
ฉันช่วย ได้นะ ขอแค่พาฉันไปออกจากฮอนโล
Please.
นี้ได้ก็พอ ขอร้องละ
What do you think? Now that she's helped us destroy the train car, we can move forward on our original route, right?
พวกคุณคิดว่ายังไง ในเมื่อเธอ ช่วยพวกเรา ทำลายตู้โดยสารแล้ว พวกเราก็น่าจะสามารถไปตามเส้นทางได้แล้วจริงไหม สิ่งที่เธอขอก็ไม่ได้ยากมากจนเกินไป
Well, I don't think she's asking too much.
Yeah, I agree with Belle.
ฉันเห็นด้วย ที่เบล พูด
There's nothing wrong with taking her to one of the Hollow's exits.
มันไม่ใช่ปัญหาอะไรที่จะพาเธอไป ยังทางออกของฮอลโล
But she's a stranger.
แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็เป็นคนแปลกหน้า
She may be hiding things.
ไม่แน่ว่าพวกเราทั้งสองฝ่ายอาจมีเรื่องที่ปิดบังอยู่ทั้งคู่ก็ได้
Miss Corin,
โกริน
we'll let you come.
พวกเรา
Just be sure to stay quiet along the way,
ให้เธอเข้าร่วมด้วยก็ได้ แต่อย่าพูดอะไรที่ไม่จำเป็นระหว่างทาง
okay?
เธอโอเคไหม
Okay.
โอเค
Good! Let's press on then.
Good ดี ถ้าอย่างนั้น พวกเราก็เดินทางกันเถอะนะ กันต่อเถอะ อุ้ย คอรินฮะ อุ้ย น้องคอ ริน
Corin, we need your help for this fight!
อุ้ย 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 อุ้ย
Present!
ปาด อุ้ย
Corin, I thought we agreed not to talk too much.
โอ้ บอกว่าอย่าพูด
I didn't You have to be completely silent.
ปาบปาบ
Oh, really? I misunderstood. I'm so sorry.
น้องปั่นอยู่นะฮะ
Huh? Yeah.
เนี่ย ปาดปาดโอ้โหอย่างแรง
Just a moment.
โอ้โหเคาน์เตอร์ ไหน ulti ฮะ ultimate sorry อุ้ยเคาน์เตอร์ไปที น้องอาจจะไม่โบบะเท่าไหร่นะครับ แบบว่าไม่ใช่แบบสาย speed อะ แต่ว่าใส่แล้วอุ้ยโดน ปาด อุ้ยโดนน้องโคลินโดน โจน้องโคลิน โคลิน คอลิน ได้ตัวละครใหม่แล้วนะครับ
Could you help us clear the rubble?
คอลิน
The goal is for the rubble to weigh down the switch.
คือ เอาละฮะ
Huh?
หมายถึงก้อน หินค่อน
You mean those stones up ahead?
ข้างหน้านั่นเหรอ ได้สิให้น้องคอลินจัดการฮะ
Okay.
Valve status analyzed.
วิเคราะห์ข้อมูล วาร์ปที่นี่มันจะ
The valve opens only once sufficient gear coins have been inserted.
เปิด เมื่อจ่ายเหรียญเฟือง ตามจำนวนที่กำหนดเท่า ไหร่
The lock isn't smart tech, so unfortunately I cannot help you open it.
กลไกล็อกไม่ได้ ฮาร์ดแวร์อัจฉริยะฉันไม่สามารถแทรกแซงเพื่อเปิดได้น่าเสียดาย ใช้ 3,000 โอ้
How on earth did you lift that by yourself?
เอาละฮะ รถไฟมาได้แล้ว
Huh. The train seems to be going the wrong way today.
เส้นทางวัน นี้ดูผิดตามไป ปิดไปนะ ผิดไปนะ
You can put the rubble here.
มาแล้วขยับไม่ได้ ไปครับต่อครับ ตอนนี้เรามีน้องคอรินเข้ามาในทีมอีกคนหนึ่งนะ ไปลุยฮะ
Oh, come on! We're obviously in a hurry! Huh?
เคาน์เตอร์ฮะ ปาด โอ้ย
Please, give me a little bit.
น้องเลือด สายฟ้าเลือดไฟฟ้านะฮะ ปาด น้องคอรินนะฮะ พลาด ปั่นปั่นปั่น ปาดฮะ เปลี่ยนดีกว่า
Can't escape.
ปั่นฮะ
Check this out! Set yourself wide open!
ล้มฮะไม่โดนใครเลย น้องเนโกเม
These ethereals really get in the way.
เนโกมัส เนโกเมตะ
Huh?
เนโกมาตะ
Watch your back.
ผัวเรียบร้อย ปั่นต่อฮะน้องคอลิน อุ้ยอุ้ยยังไง ยังไง หลบอีกทีนึง อุ้ย ปาดเรียบร้อย
Almost got me.
ปับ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  เรียบร้อย โอ้โห น้องคอลินกับเนโกมาตะนะ ว้าว ได้ของเพียบเลยฮะ เป็นฟู HP
You can put the rubble here.
3,000 โอเคเรามีตังค์ถึง 3,000 ละ
Sufficient gear points paid.
ล็อกครับ
Authentication successful. Opening valve.
ไง อุ้ย อ้าว เรียบร้อย
Master, rail path reroute is complete.
พวกเราทำทางรถไฟสำเร็จแล้วครับ
Great. Let's drop Corin off on the way out.
Yes. ดีเราพาโคลินมาด้วย ไปแล้วนะครับ
Warning,
โอ้โปรด ทราบตรวจพบ
hollow exit detected within 100 meters.
ทางออกฮอลโลในระยะ100 เมตร
The commission for the housekeeping company employee, Corin, could be completed.
คำของคอลิน เพื่อน ร่วมทางชั่วคราว พนักงานทำความสะอาดเหรอ สามารถทำสำเร็จได้แล้ว
Huh? Phaethon, did you say something?
เพนทอน เมื่อกี้คุณได้พูดอะไรหรือเปล่า
Corin, we're almost at the exit.
คอลินเธอออกจากนี้
You'll be able to get out there.
คอลินพวกเราใกล้จะมาถึงทางออกแล้ว เธอออกไปตรงนี้นะ
Huh?
จริงเหรอ เจอทางออกแล้วเหรอโอ้
Really? You found an exit?
ดีจังเลย ขอบคุณ
Thank you
พวกคุณ
so very much.
มากๆนะ
Without your help,
ถ้าไม่ได้
I'd be lost in this hollow forever.
ความ ช่วยเหลือจากคุณนักสำรวจนะ ก็คอลินคงต้องหลงทางอยู่ในฮอลโลตลอดไปแน่
You did pretty good yourself.
ๆเช่นกันเช่นกัน
Thanks to your chainsaw, we really cut a lot of time there.
โชคดีที่มีเลื่อยไฟฟ้าของเธอทำให้เราใช้เวลาเดินทางน้อยลงมากเลย
It's my first time meeting a real-life Bangboo Hollow investigator.
นี่เป็นครั้ง แรกเลยที่ฉัน ได้เจอแบงโบ้นักสำรวจฮอลโล
Can you
ฉัน ขอถามชื่อคุณ
please tell me your names? I'll come back with my companions to thank you later.
สองคนได้ไหม ถ้ามีโอกาสคอลินกับเพื่อนๆจะเดินทางไปขอบคุณที่ถึงที่เลยนะ ขอบคุณที่ขอบคุณถึงที่งั้นเหรอ ฟังดูน่าสนใจนะ
Stopping by to say thanks sounds great.
ขอบคุณ
I'll be looking forward to it.
จะมาขอบคุณถึงที่เหรอ ฟังดูเยี่ยมไปเลย มักจะคาดหวัง
Yeah? You for real?
เอาจริงเหรอแบบนี้ตัวตนจะไม่ถูกเปิดเผยเหรอ
Wouldn't that expose your identity? Oh, I get it.
อย่าบอกนะว่าพวกคุณ
After being so defensive with me,
ระแวง แค่ฉัน เท่านั้น
it's no problem if it's Corin.
แต่ถ้าเป็นคอลินก็ไม่เป็นไรงั้นเหรอ
My apologies for speaking out of turn.
ดูจะไม่ค่อยสะดวกสินะ ขอโทษจริง
It appears that would be inconvenient.
ๆ ฉันพูดจาไม่รู้กาลเทศะ
I think I should be leaving now.
เองงั้น ฉันไปก่อนนะ ในโกะงอนนะฮะ ในโกะงอน ไป
Now, all we have to do is wait for the train to arrive.
เดี๋ยว ปักรถไฟมาแล้วฮะ
The train's slowing down. Wait, this isn't the regular route. Everyone, on alert!
Now's our chance.
รถไฟถูกหยุดแล้ว
Let's jump!
ตอนนี้แหละพวกเราลุยได้ขึ้นรถไฟแล้วฮะ ภายในอุโมงค์แห่งหนึ่งของเดดเอ็นโฮโล
Master, the train is about to enter the tunnel.
เจ้านายขบวนรถไฟกำลัง
Please make sure that you and your client are ready.
ผ่านจุดที่กำหนด ขอให้คุณและผู้ยื่นคำขอเตรียมตัวไว้ให้พร้อม
Go, Proxy!
Go ไปเลย Proxy
Careful, Master. Your posterior struck the train roof with considerable force.
เอา หน่อยเจ้านาย ก้นของคุณกระแทกกับหลังคาแรงมาก
This body's even more clumsy than I thought.
ร่างนี้ คุ้ม อะไร
Just look at these short Arms!
พุ่มงามอะไรพุ่มงามกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีกมือสั่นไปเกินไปแล้วเนี่ย งุ่มง่ามนะงุ่ม ง่าม
Don't be discouraged. Your sibling liked your appearance.
อย่าหดหู่ไปเลยพี่ชายของ คุณเคย
I believe tiny and cute was how they described you.
ชื่นชมรูป ร่างแบบนี้ของ คุณ นะ คำพูดต้นฉบับเล็กๆน่ารักจัง
Well, my apologies for not being cute enough normally.
ขอโทษ ที่ปกติ ฉันน่ารักไม่พอน่ะ
This window is small even for Nekomata, and she is basically a liquid.
หน้าต่าง ระบาย อากาศ บนหลังคาขบวนนี้เล็กมาก ขนาดเนโกะมาตะยังมุดเข้าไปไม่ได้ทั้งๆที่แทบจะเป็นของเหลวอยู่ แล้ว
But it's a piece of cake for you.
แต่ สำหรับ คุณมันง่ายพอๆกับการปอกกล้วยเข้าปากคุณคู่ควรกับการถูกเรียกว่าราชาแห่งโลก
You should be called King of the World. Now, King of the World,
เอาล่ะราชาแห่งโลก
please head to the driver's compartment to complete your coronation.
เชิญไปที่ห้องคนขับเพื่อสำรวจการสวมมงกุฎ ของคุณ
Okay.
รู้แล้ว
Just need to press the emergency stop button.
แค่กดปุ่ม เบรกฉุกเฉินก็สำเร็จแล้วใช่ไหม
This mission is such a pain, having a dress like this.
ภารกิจ นี้ยุ่งยากเป็น บ้าต้องหาชุด ต้องมาใส่ชุดแบบนี้ด้วย
Suck it up. My shoes don't fit either.
อดทนหน่อย เถอะ รองเท้าของฉันก็ไม่พอดี เท้าเหมือนกัน
Hey, Captain said we deviated from the route.
เฮ้ยหัวหน้าบอกว่า เส้นทาง
What's going on?
พลาดเคลื่อนเกิดอะไรขึ้น
Huh?
Looks like this train is loaded with a lot more than just explosives.
ดูท่า สิ่ง
The news didn't mention any of this.
เดิน จับได้น้องแบงโบ ดูท่าสิ่งของจำนวนมากที่รถขบวนนี้บรรทุกมาจะไม่ได้มีแค่ระเบิดนะ ได้ ในข่าวไม่เห็นพูดถึง
Come in, Captain.
เลยนี่ ถึงหน้ามีแบง
A talking bamboo just fell in from on top of the train.
โบ
Should we hand it over to Director Perlman?
ก็พูด ภาษาคนได้ตกลงมา จากหลังคา
Yes, sir. Eliminate immediately.
เมื่อ รถเมื่อถึงแล้วให้ส่งต่อให้ผู้ อำนวยการ เพอร์แมนจัดการหรือไม่รับทราบทำลายโดยทันที เย้ ไอ้ยะ อุ้ยเท้าน้องเป็น พุ่มเท้าแมวเนี่ย
What's going on here?
เกิดอะไรขึ้น
Huh? Wait!
อะไรกัน
No! Over here! You should head back. Leave this to me.
จับน้องโยนไปไหนเนี่ย
I've got a carrot.
ตรงนี้แหละ
See you later at the store.
คุณกลับไปก่อน ทางนี้ฉันจัดการเองฉันมีแครอทเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน
Belle,
เบล
can you hear me?
ได้ยินไหมเมื่อกี้เกิดอะไร ขึ้น
What just happened?
Something's off.
สถานการณ์ผิด ปกติ
I'll tell you when I get back to the store.
รอฉันกลับไปที่ร้านก่อนค่อยว่ากัน อ้าวเกิดอะไรขึ้นทิ้งเนโกะไว้นะฮะ
You're back, sis.
แบก
Why don't you go get some rest?
พักผ่อนก่อน เถอะเดี๋ยว
I'll go check on Eos.
อีกเดี๋ยวพี่ว่าจะไปตรวจ อะไร EOS นะครับดูก่อน นะครับได้ข่าวจากเน โกมาตะบ้างไหม
Still no news from Nekomata?
ยังไม่ได้ข่าวจากเนโกมาตะเหรอ
I haven't been able to get a hold of her.
ตอนนี้ยังติดต่อไม่ ได้น่าจะยังอยู่ในฮอลโลถึงแม้
She should still be in the hollow.
เธอจะบอ
She said she had a carrot, but the exit is probably pretty far.
กว่า ตัวเองมีแครอทแต่กลัวว่าตำแหน่งของ ทางออกอาจจะ ค่อนข้าง ไกล
But it's not all bad.
แต่ตอนนี้ ก็ไม่ได้มีแต่ข่าวร้ายไปทั้งหมด
The news just said Vision is putting off the demolition on Canvas Street for several hours at least,
เมื่อ กี้ได้ ข่าว รายงาน
due to technical difficulties.
ว่า วิชั่นทางวิชั่นบอกว่า เนื่องจากเหตุผลทางเทคนิคอย่าง น้อยการระเบิดจะล่าช้าออกไปหลายชั่วโมง เนื่องจากเหตุผล
That's cheeky. Technical difficulties.
ยังจะพูด เนื่องจากเหตุผลทางเทคนิคอีกเหรอวิชั่นที่เล่ห์เหลี่ยมแพรวพราวจริงๆ
Vision is hiding something.
Right.
ใช่แล้ว
Vision must have already realized the train deviated from its original route, but they hid it from the media.
ที่รถไฟวิ่ง ออกนอกเส้น ทางวิชั่น ค งจะรู้แล้ว แต่พวกเขากลับปกปิด ไม่ออกสื่อ
What's more, Vision clearly said it was an unmanned train with explosives, but it was full of armed soldiers.
ที่สำคัญ ว่าวิชั่น ออกมาพูดอย่างชัดเจนว่ารถไฟคันนี้เป็นรถไฟลำเลียงระเบิด แบบไร้คนขับแต่บนรถไฟกลับเต็มไปด้วยทหารที่พกอาวุธครบ ครัน
They were dressed like public security,
ถึงพวกเขาจะแต่ง ตัวเหมือน
but I heard them saying, "This mission is such a pain having to dress like this, and
กับกอง รักษาความมั่นคงแต่ได้ยินพวก เขาพูดว่าภารกิจนี้
my shoes don't fit either." There's no way they were real.
น่ารำคาญชะมัดต้องมาแต่งตัวแบบนี้รองเท้าไม่พอดีกับ เท้าฉันเลย เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่คนจากกองรักษาความมั่นคง
Yeah, I've got this feeling that Nekomata's been hiding something from us too.
อีกอย่าง ฉันรู้สึกว่าเนโกะมาตะ ยังมีอะไรที่ปิดบังเรา อยู่
We should ask her when she gets back.
รอให้เธอกลับมาแล้วค่อยถามให้ชัดเจน
But let's not think about that for now. You should get some rest before she gets here.
แต่ตอนนี้ อย่าเพิ่งเอาแต่คิดเรื่องพวกนี้เลยระหว่างที่เนโกะมาตะยังเดินทางมาไม่ถึงก็ผ่อนคลายสักหน่อยเถอะ
Syncing with the Bangboo can be very draining, after all.
ยังไง ซะตอนที่เชื่อมต่อกับแบงโบก็ทำให้เหนื่อยเหมือนมากให้เหนื่อยมาก เบลไปนอนโซฟาสักแป๊บนะเมื่อกี้ตอนอยู่ในฮอลโลเธอเหนื่อยมากเลย ไม่ต้องห่วงช่วงนี้พี่จะติด ตามการเคลื่อนไหวของเนโกมาตะอย่างใกล้ชิดถ้ามี ข่าวดีจะแจ้งให้เธอรับทันที เอาละครับผ่านเฟซไปแล้วหนึ่งครับ